สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำ น้ำพริกนะคะน้ำพริกปลาทูง่ายๆนะคะจากพริกผงที่เราตำจากคลิปที่แล้วนะคะก็จะมีปลาทูแกะ กระเทียม หอมแดงนะคะคั่ว น้ำปลาร้านะคะแล้วก็พริกที่เราตำจากคลิปที่แล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะสาธิตกันเลย ขั้นตอนที่1ขั้นแรกเราก็ใช้ หอมแดง กระเทียมที่เราคั่วนะคะใส่โครก นะคะ โอเค อันนี้เป็นอาหารของโปรดของพ่อบ้านที่บ้านนะ โขลกนะคะ ก็ใส่ปลาทูนะคะใส่ปลาทูไปเลย กินได้หลายวันนะคะ คือ ได้บ้าง พอในตำไปได้สักระยะหนึ่งก็ตำพริกนี่แล้วแต่ความชอบ พ่อบ้านชอบ เพราะพ่อบ้านบอกสั่งบอกว่า2 ช้อนนะคะ สัก2พริกนี้เขาบอกว่าเผ็ด2 ช้อนครึ่งแม่บ้านชอบนิดนึง หอมโห หอมพริกมากนะคะ ต่อไปก็จะเป็นใส่น้ำปลาร้านะคะ ให้มีน้ำขลุกขลิก เดี๋ยวเราก็จะเอามา ปรุงรส ด้วยน้ำปลาหน่อยนึง